คุณผู้ชมคะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ One Day with CEO ค่ะ ในเบรกสุดท้ายนี้นะคะ ก็ยังอยู่ที่สถานที่นี้ค่ะปิยลมสปอร์ตคลับนะคะ ที่บริเวณสุขุมวิท ร้อยหนึ่งทับหนึ่ง ค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตมาใช้สถานที่นะคะ เพราะว่าทางคุณณัฐพงศ์เนี่ยเป็น member ที่นี่อยู่ ก็อย่างที่บอกไว้ค่ะ ใครสนใจอยากจะทำ member ที่นี่ก็มากันได้นะคะเอาละค่ะกลับเข้าสู่เรื่องราวของคุณณัฐพงศ์กันต่อ
ครับ
เมื่อสักครู่เราคุยกันถึงเรื่องของหลากหลายรายธุรกิจ
อืม
ที่มีเจ้าของเดียวกันคือคุณณัฐพงศ์นะคะ เราต้องย้อนกลับแล้วล่ะค่ะว่าการที่คนเราจะสามารถประสบความสำเร็จได้
อืม
เราเชื่อเสมอว่ามันเป็นการสะสมประสบการณ์
ใช่ครับ
ตั้งแต่เล็กแต่น้อยตั้งแต่เด็กเนี่ยเรามีความชอบในด้านใดเป็นพิเศษบ้างคะ
อืม คือตอนเล็กๆผมเนี่ย <coughs> ที่บ้านผมค้าขายก็คือเป็นลูกคนโตคนจีนคนลูกคนโต
ค่ะ
<coughs> ก็ปรากฏว่าส่วนใหญ่คุณพ่อก็จะใช้ใช้ผมอ่ะใช้ผมทำ ช่วยทำนู่นทำนี่ตั้งแต่เด็กมาสุดท้ายแล้วมันก็คือไอการค้าขายมันก็เลยปลูกฝังมามากกว่า
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
คือมันเรียนรู้ไปด้วยตัวมันเองครับ
นะคะ แต่คุณณัฐพงศ์มาตอนมหาวิทยาลัย
ครับ
ไปเลือกเรียนสาขารัฐศาสตร์ ซึ่งนั่นแปลกใจมาก
คือจริงๆที่แรกอยากเป็นตำรวจ อยากเป็นตำรวจไปเรียนไปไป
อ๋อ ค่ะ
ไปสอบในร้อยในร้อยสัมพันธ์ ในร้อยตำรวจสัมพันธ์สอบไม่ติดสอบไม่ติดปุ๊บก็อยากจะเป็นอยู่ก็ไปเรียนนิติศาสตร์ที่รามคำแหงแต่รู้สึกว่าเราไม่ชอบคนที่เอ่อไม่ชอบการเรียนที่ท่องจำ
ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะ อืม
ก็เลยแบบเอ้ยแต่เราพอรู้สึกว่าพอเรียนมาเรียนทางรัฐศาสตร์ปุ๊บ วิชาด้วยว่าด้วยเหตุและผล
อือฮึ
เอออย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมันง่าย
มันโอเคกับเรา
เออมันโอเคกับเราเพราะเราเราใช้เวลาเรียนแค่สองปีครึ่งจบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็บอกว่าเอ๊ะอันนี้คือใช่
อืม ค่ะ
เออเราก็เลยแบบไม่นึกว่าจะจบรามได้ง่ายแต่เผอิญว่าเราลงปุ๊บลงเรียนปุ๊บแล้วมันมันสามารถมันเราสามารถจบได้ไวแล้วก็เรียนแล้วเข้าใจได้ง่าย
อือฮึ นะคะแต่สุดท้ายค่ะก็ไม่ได้จบมาแล้วก็ทำงานด้านรัฐศาสตร์
ครับ
มาเป็นเจ้าของธุรกิจจุดพลิกผันตรงนั้นในชีวิตมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
คือจบจากรามปุ๊บเนี่ยผมก็ไปไปเป็นเซลล์ขายขายเคมีบริษัท
อือฮึ
สยามเคมีคอล
ค่ะ
ทีนี้พอในจังหวะที่เราขายเคมีเนี่ยเราก็เห็นช่องทางในการทำธุรกิจเพราะว่าเราติดต่อกับพวกเอ่อเถ้าแก่โรงงานทั้งหลาย
อือฮึ
เราทุกคนอยากอยากจะมีธุรกิจเหมือนกันหมด
อือฮึ
แต่เพียงแต่ว่าเราจะไปเริ่มต้นยังไง
ค่ะ
และแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยคือเถ้าแก่โรงงานคงจะมองเห็นว่าเราเรามีโอกาสหรือว่าเราซื่อสัตย์หรือเราตรงไปตรงมากับเขาเขาก็เลยแนะนำช่องทางให้ครับ
ค่ะ อ่าฮะก็เลยมาเริ่มเป็นเอ่ออยากจะ
อืม เริ่มเป็นธุรกิจเล็กๆของเรา
บอกว่าอายุ ยี่สิบห้า เนี่ยก็เป็น
ก็เป็น
เอ่อพนักงานบริษัท
ใช่แล้วเรามีธุรกิจส่วนตัว
แต่ว่าระยะนั้น
เราก็มีธุรกิจส่วนตัวก็ขายขายเคมี
คือ อ๋อตอนนั้นเริ่มขายเคมีเลย
รับจ้างผลิต เริ่มขาย
อายุ ยี่สิบห้า เท่านั้นเองนะคะ
ใช่ใช่แต่มันเป็นเคมีที่ที่ทางบริษัทเนี่ยไม่มีจำหน่าย ก็เหมือนว่าเอ่อมี product สักสี่ห้าอย่าง แต่ว่าเราลูกค้ามีความต้องการอย่างอื่น
อ่าฮะ
มันอยู่ตรงหลังจากนี้ไปเนี่ยมันอยู่ที่ความขยันแล้วว่าเราสามารถจะขวนขวายหาได้ไหม
ค่ะ
คือเริ่มมองตั้งแต่นั้นมาแล้วไงฮะเอ้ยมันมีโอกาสเอ้ยบริษัทนี้เขายังไม่ได้เข้าไปขาย
อือฮึ ค่ะ
เราขอไปติดต่อซื้อไปขายได้ไหมอ่าอย่างเงี้ยคือโอกาส
อือฮึ อือฮึ
เราก็ไปติดต่อโอเคยอมซื้อเงินสดซื้ออะไรซื้อเงินสดไปปล่อยเครดิตเพื่อให้เขาเกิดความไว้วางใจ
อ่าฮะ
หลังจากนั้นเขาก็ไว้ใจเรา แล้วเราก็ซื้อขายกันมาเล็กๆเล็กๆจนกระทั่งมันเยอะขึ้นครับ
จากเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยนะคะสุดท้ายแล้วมาใช้เรื่องราวของเขาเรียกว่า <coughs> ถ้าเรียกเป็นภาษาหลักๆก็คือ marketing
Marketing
สุดท้ายเรามามีความรู้ทางด้าน marketing ได้ยังไงคะสะสมมาจากตอนเด็กที่ขายของ
ตอนเด็กๆที่ขายของเพราะว่าที่บ้านให้ผมทำธุรกิจคือคือไม่ใช่ธุรกิจคือช่วยงานบ้านค้าขายเสื้อผ้าก็ตั้งแต่ป
อือฮึ
หกอ่ะป หก ก็เริ่มทำงานแล้วอ่ะ
อืม นะคะ
อ่าป หก ไล่มาม หนึ่งถึงม หก ถึงจบมหาลัยก็ยังทำเพราะฉะนั้นมันก็มันก็ทำมาตลอดทำมาตั้งแต่เด็ก
อ่าฮะ อือฮึ
มันก็เลยเป็นการค้าขายโดยโดยโดย automatic ที่เราเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ครับ
นะคะจากวันนั้นถึงวันนี้ก็มีอยู่หลากหลายธุรกิจในมือแล้ว
ครับ
นะคะมีประดับยนต์มีเคมีมีนมแพะแล้วก็มีฮัดช่าชาชัก
ใช่ครับ
ถ้าแนนถามว่าธุรกิจสี่ตัวนี้ตัวไหนสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณณัฐพงศ์มากที่สุดคือตัวไหนคะ
เอ่อต้องตอบว่าเป็นบริษัทสิทธิผลคาร์แอ c เซสซอรี่ประดับยนต์
ประดับยนต์
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเอ่อธุรกิจมันมันค้าเกี่ยวกับเรื่องรถเนี่ย
อือฮึ
ค่อนข้างเยอะ
อือฮึ
ครับ
นะคะ
ฮะ
เริ่มต้นลงทุนแล้วคะตั้งแต่ตอนแรกที่อายุประมาณยี่สิบห้าเริ่มต้นธุรกิจแรกคือเคมี
อืม
ถ้านับจากจุดเริ่มต้นเราลงทุนไปประมาณเท่าไหร่คะ
คือตอนที่เริ่มเริ่มต้นทำเคมีเนี่ยก็ใช้เงินประมาณสักห้าหมื่นแสนหนึ่ง
อือฮึ ห้าหมื่นแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งก็คือเงินเก็บที่เราทำงานมา
อือฮึ
จากบริษัทญี่ปุ่นพอเราทำมาเสร็จปุ๊บเนี่ยคือเคมีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่กำไรค่อนข้างสูง
ค่ะ
นะซื้อหนึ่งร้อยขายสามร้อยมันก็ได้กำไรละทีนี้สมัยก่อนเนี่ยเมื่อสักเกือบยี่สิบปีเนี่ยสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยเคมีอ่ะมันกำไรค่อนข้างดี
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
เราก็เกิดจากตรงนั้นขึ้นมา
นะคะ
อ่าสามารถจะสร้างรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำได้ครับ
อืม แนนมาถามถึงในส่วนของเงินเริ่มต้นในการลงทุนทำธุรกิจเพราะว่ามีหลากหลายคนที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองแต่สุดท้ายก็มองแต่ว่ายังไม่มีทุน
อืม อืม ยังไม่มีทุน
ทำยังไงก็ยังไม่มีทุนทำยังไงดีก็คิดออกแหละแต่ว่ายังไม่มีเงิน
อืม
ทุนมันใช่เงินไหมคะ
คือทุนจริงๆสำหรับผมเนี่ยมันไม่ใช่เงิน
อืม
ทุนจริงๆของผมก็คือโอกาสแล้วก็ความไขว่คว้าประสบการณ์
อือฮึ
ที่เรามีอยู่ในตัวนั่นคือทุน
ค่ะ
แต่ทุนที่เป็นเงินเนี่ยมันคือทางเศรษฐศาสตร์ที่ที่แค่แค่ว่าคุณมีเงินสักหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นคุณก็ทำธุรกิจได้แต่ถ้าคุณมีเงินสักสองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นเนี่ยคุณไม่มีประสบการณ์คุณไม่มีความรู้คุณไม่มีความชอบในธุรกิจใดๆเนี่ย
ค่ะ อืม
มันลงทุนไปก็เสียเปล่า
อือฮึ
ใช่ไหมอย่างอย่างอย่างผมเองเนี่ยผมมีความชอบในเรื่องของการทำเครื่องดื่ม
ค่ะ
ทำอาหารเพราะฉะนั้นเงินทุนครั้งแรกที่ลงทุนไปเนี่ยสามหมื่นบาทในการทำฮัดช่า สามหมื่นบาทมันก็ไปตกในการทำ
อืม
kiosk ประมาณหมื่นกว่าซื้ออุปกรณ์
ค่ะ
ซื้อวัตถุดิบในการทำไม่เกิน สามถึงสี่พัน บาท มันก็เกิดธุรกิจถูกไหมฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะทุนจริงๆมันคือความชอบประสบการณ์ แล้วก็ความไขว่คว้าที่เราจะมาทำ
อืม
อืม
แล้วถ้าเป็นวิธีการมีทุนแล้วทุนคือโอกาสทุนคือความขวนขวายของเรา โอกาสนั้นเกิดขึ้นแล้วเราจะสามารถพัฒนาต่อยอดให้มันใหญ่โตขึ้นมาได้ยังไงคะ
ก็คือถ้าเราชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นทำเครื่องดื่มหรือทำในกิจการอะไรก็ตาม เอ่อถ้าเราชอบเนี่ยเราก็สาเราก็จะมีไอเดียต่างๆ create ออกมาได้ว่าเอ่อเราอยากจะทำเสื้อผ้า ถ้าเราชอบทำเสื้อผ้า
อะฮะ อะฮะ
เราก็จะดีไซน์ได้
ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่ถ้าผมเนี่ยตัวผมเองไม่ชอบเสื้อผ้า ผมไปดีไซน์เสื้อผ้ามีทุนให้สิบล้าน
อือฮึ
มันก็ทำไม่รอด
อืม
ถูกไหมฮะ ทุนมันอยู่ที่โอกาสความสามารถความความไขว่คว้าความชอบของเราถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดคุณมีถ้าผมชอบเสื้อผ้า
ค่ะ อือฮึ
ผมไม่ต้องมีทุน ผมมีเสื้อผ้าเก่ามา
อะฮะ
ผมมาดีไซน์ลงไปใหม่
ค่ะ
มันอาจจะขายได้ก็ได้
อ๋อ
ถูกไหมครับ
คือเลือกอันดับแรกคือทุกคนตอบคล้ายคลึงกันก็คือเลือกที่ใจชอบก่อนเพราะว่าเราจะอยู่กับมันแล้วมีความสุข
ใจชอบก่อน อ่า
ถูกไหมคะ
อยู่กับมันแล้วไม่ทุกข์ทรมาน คือถ้าออกมาเป็นทุเจ้าของธุรกิจเองแล้วเนี่ยถ้าเจอปัญหาแล้วไม่รู้จักวิธีแก้ปัญหา
ค่ะ
หรือหรือแก้ปัญหาโดยไม่มีลำดับขั้นตอนในการแก้ คือมั่วไปหมดเลยในการแก้ปัญหา ผมบอกว่ามันก็มันก็แก้จากพันธนาการตรงนั้นไม่ออก
อือฮึ
เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดอยากจะออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจเอง เวลามีปัญหาแก้ปัญหาให้เป็นระบบคิดอะไรที่มันเป็นระบบ
อือฮึ
เอ่อไม่ว่าจะทำการผลิต การหาวัตถุดิบ การหา product หรือหรือกับคู่แข่งก็ตาม
อือฮึ
ถ้าเราคิดอะไรที่มันเป็นระบบเมื่อไหร่ คิดเป็นขั้นเป็นตอนเมื่อไหร่
ค่ะ
มันก็จะเกิด
ถ้าให้สรุปรวมในเรื่องของการหาธุรกิจที่เหมาะสมกับตนเองเพื่อคุณผู้ชมที่สนใจอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย
อืม
ช่วยบอกภาพรวมทั้งหมดได้ไหมคะ
คือภาพรวมจริงๆแล้วเนี่ยจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จหรือว่าประประสบความสำเร็จแล้วตั้งเป้าในชีวิตว่าจะได้เท่านั้นบาทเท่านี้บาทเนี่ย
อะฮะ
อันดับแรกถอยหลังกลับไปเลยว่าเราชอบอะไร
อะฮะ
และเราถนัดอะไร
อือฮึ
เรามีประสบการณ์อะไร
อือฮึ
แล้วประสบการณ์ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเอามาแก้ปัญหาได้ไหมใช้ได้ไหม
แก้ปัญหาได้ไหม
แล้วเรามีพันธมิตรในการทำธุรกิจไหม
พันธมิตร
ใช่เพราะถ้าเกิดว่าทุกอย่างเราครบหมดเราไม่มีเพื่อนเลยหัวเดียวกระเทียมลีบธุรกิจเวลาติดปัญหาปุ๊บไม่รู้จะแก้ยังไง บางทีเรามีพันธมิตรพันธมิตรอาจจะช่วยเราแก้ถูกไหมฮะแนะนำคำแนะนำของเขาคือประสบการณ์ที่ผ่านมาในอดีต
อืม อืม
เขาแนะนำเรา
นะคะ
ใจเย็นนิดนึงแล้วก็ค่อยแก้ปัญหาแบบนี้แล้วมันก็จะหลุดไป
นะคะ
อืม
ค่อยๆเริ่มต้นกันค่ะนี่ก็คือแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะว่าคนเราต้องรู้จักที่จะกล้าเริ่มต้น
อืม
โดยที่ต้องมีพื้นฐานของความรู้
อ่าความรู้
เป็นหลัก
เป็นหลักเลยครับจริง
อนาคตต่อไปล่ะคะเรายังมองในแนวทางชีวิตของความเป็นณัฐพงศ์เนี่ยอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมอีกคะ
คือคือณวันนี้ถ้าจะทำต่อก็คงจะไปไปพัฒนาในเรื่องของเอ่อธุรกิจประดับยนต์ มากกว่านี้
อือฮึ
นะอาจจะแตกลายเป็นในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์ตามบ้านรับซ่อมงานงานซ่อมสี
ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะซ่อมสีรถซ่อมสีอะไรแต่สีเฟอร์นิเจอร์ไม่ค่อยมีคนคิด
อือฮึ
อันหนึ่งในส่วนของฮัดช่าชาชักก็คงจะไปแตกลายต่อในเรื่องของการผลิตวัตถุดิบ
อือฮึ
อ่าผงชาผงชาที่เราทำ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นชาชาชาแดงชาเขียวชาสมุนไพรอะไรทั้งหลายซึ่งตลาดมันกว้างอยู่แล้วปัจจุบันเนี่ยตลาดทางด้านนี้มันเยอะอยู่เพียงแต่ว่าใครจับช่องทางถูกใครจับ
อือฮึ ค่ะ
หาความลงตัวของสมุนไพรได้ถูกต้องนั่นคือโอกาส
นะคะแล้วก็เรื่องราวของรายการค่ะยังกลับมาติดตามกันได้ครั้งหน้าจะพาพบกับ ซี อี โอ ท่านใดอย่าลืมกลับมาติดตามค่ะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันแล้วก็ทีมงานนะคะรวมถึงสถานที่สวยๆแห่งนี้ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะปิยะลม
อ่าสปอร์ตครับ
สปอร์ตคลับนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับ
ใจให้มันโล่งๆให้โปร่งๆปล่อยวางเอาไว้ ไปถือให้หนักทำไมวางเอาไว้ก็ไม่หนักมือ รักเธอมาก็นานอยู่ด้วยกันก็นานแสนนาน ไม่เคยนึกรำคาญลิ้นกับฟันกันบ้างเลยเหรอเจอหน้ากันทุกวันเราควรหมั่นปรึกษาหารือ เพราะชีวิตนั้นคือชาชัก ชัก ชัก ก็อยากจะกินชาชักชวนเธอไปกินชาชักกินให้มันคึกคักชักร้อนอร่อยดี อยากจะกินชาชักกับขนมโรตี อยากจะกินทุกที่ ที่มีเธออยู่กับฉัน